Big Fish เจ้า 103 เนี่ยมันเป็นเรือ เป็นตัวน้องนะครับของ 108 ที่เปิดตัวไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ด้วย body โฉมใหม่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นไซส์สำหรับชาวเอเชียนะครับ ตัว Big Fish 108 เนี่ยเขาจะ deck เรือค่อนข้างสูงนะฮะค่อนข้างสูงแต่ว่าตัวนี้ลดขนาดลงให้บางลงนะครับแล้วก็ความกว้างลดลงนิดหน่อยแต่ยังเสถียรมากๆแล้วก็มาพร้อมกับ feature แล้วพวก option ต่างๆเนี่ยครบเต็มเหมือนตัวพี่นะครับทีนี้ด้วยน้ำหนักที่เบาขึ้นเนี่ยก็ผมว่าน่าเล่นถือว่าตัวนี้น่าเล่นเลยละครับแล้วก็เขามาพร้อมกับไปตัวระบบชุดปั่นประจำครบเซตเลยนะครับแล้วก็มีราง Unitrack ไว้ให้ใครที่ชอบเป็นสาย DIY สายแต่งเรือเนี่ยติดอุปกรณ์กันได้เต็มที่เลย เนี่ยครับ ลองดูที่รูปทรงนะฮะจากด้านข้างเนี่ยที่เราดูเหมือนว่ากาบเรือเนี่ยสูงนะครับมีความหนา นะครับตัวนี้ด้านหน้าความหนาของช่วงนี้จะอยู่ประมาณ33เซนนะครับซึ่งจะยกตัวเรือเนี่ยให้พ้น จากคลื่นได้นะครับเวลาใช้ในตัวทะเลนะครับลองมาดูตรงนี้ครับเคล็ดลับของดีไซน์ตัวท้องเรือของซีรีส์นี้ก็คือว่าเราจะเห็นนะครับตรง ร่องของขาของไทรมารานเนี่ยมันลงลึกนะครับแต่เราลองดูร่องที่ปล่อยให้น้ำผ่านไปได้เนี่ยมันจะวิ่งจากด้านหน้าแล้วทะลุไปด้านหลังเลยนะครับ water line คือระดับน้ำเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ประมาณแตะประมาณนี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นส่วนที่จมน้ำและต้านน้ำเนี่ยเราดูรูปทรงดูมันกินน้ำอยู่ มันต้านน้ำอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองคือดีไซเนอร์เนี่ยตั้งใจจะทำเรือให้กว้างเพื่อให้นักตกปลาทุกท่านเนี่ยสามารถยืนบนเรือได้อย่างมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นด้วยดีไซน์แบบนี้พอเราทำกว้างเราก็ปรับท้องเรือเพื่อให้น้ำมันไหลผ่านตลอดลำเรือไปได้เพื่อให้เมื่อเราปั่นหรือเราพายหรือเราใช้ในทะเลเนี่ยไม่รู้สึกหนักจนเกินไปถ้าลองดูเรือโดยทั่วไปเนี่ยมันบางลำ ในตลาดทั่วไปนะจากต่างประเทศบางทีก็จะเป็นเรือแบบเป็นมือจับยางเหมือนกระเป๋าเป้ เรือพวกนั้นเวลาใช้สายพวกนี้จะ ไม่ทนทานนะครับเพราะฉะนั้นระบบที่เป็น หล่อเป็นชิ้นเดียวมือจับหล่อชิ้นเดียวในตัวแบบเรือแบบนี้เป็นรูปแบบที่ทนทานที่สุดนะครับตรงนี้เป็นส่วนบริเวณคอนโซลนะครับเป็นคอนโซลที่ไว้สำหรับเก็บของในภายในเนี่ยจะมีตัวเซต ของขานะครับขาตัวนี้เป็นขาสำหรับจับหัวแร่นะครับอันนี้ผมทดลองติดหัวแร่ให้เราเห็นภาพให้ชัดๆนะครับ ตรงหัวแร่ใส่เข้าเวลาน้ำลึกเราก็ปล่อยตัวนี้จะมีน็อตปล่อยให้หลวมพอคลายปุ๊บเราก็สามารถหย่อนขาเนี้ยลงไปในระดับต่ำได้เมื่อเข้าใกล้ชายฝั่งเราก็คลายน็อตแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับตัวนี้ตัวขาตัวนี้ให้ไปพร้อมกับเรือเป็นชุดอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะครับข้างในลองมาดูในพื้นที่ตรงนี้ยังเหลือพื้นที่อยู่นะครับไว้ใส่อุปกรณ์ต่างๆที่เราจะพกพาไปด้วยได้นะครับ มีตัวล็อกนะครับ2อัน2จุด มาดูตรงช่องนี้ สำหรับช่องตัวนี้เราไว้สำหรับวางคันนะครับเอาปลายคันเนี้ย ใส่เข้าไปเพื่อป้องกันเกี่ยวกิ่งไม้เซฟปลายคันไม่ให้หัก ตรงจุดนี้เป็นชุดปั่น Pro Fish Drive นะครับปั่นได้อย่างเดียวนะครับเนี้ยเป็นระบบปั่น ตัวอัตราทดความพิเศษของเขาอัตราทดเราหมุนรอบขาไป1รอบใบพัดข้างล่างจะหมุน12รอบมันจะมีระบบคานยกนะฮะเหมือนคล้ายๆฝาท้ายรถ แคลิบอยด้านหลังที่เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีระบบผ่อนแรงขึ้น นะครับทำให้เวลาเรานั่งอยู่ในจุดที่นั่งอยู่จุดเนี้ยเราก้มไปนะครับตัวผ่อนแรงก็จะช่วยให้เบานะครับ คือวิธีการกดคือปลดขาล็อกตัวนี้นะครับแล้วก็ กดตัว นี้ลงนะครับแล้วก็หมุนมันจะมีตัว ดักใบตรงนี้ฮะตัวระบบเวลาเราปั่นเนี่ยตัวใบอาจจะขวางอยู่นะครับเรากดขาปุ่มสีฟ้าๆตรงนี้ฮะลง แล้วก็หมุนมันเตะ พอตัวนี้มาเตะปุ๊บก็ใบก็จะตั้งนะครับก็จะทำให้ unit เนี่ยยกขึ้นลงได้ แบบนี้นะครับ บางทีเราเจอลมเราเจอกระแสน้ำเราอยากลอยลำเรืออยู่บนกอง นะครับเราจะจิกตรงกองไหนเราจะหยุดเรือไว้ไม่ต้องเสียเวลาทอดสมอนะครับอันนี้ใช้เวลาใช้ก็คือสามารถปั่นเบาๆเพื่อเลี้ยงเรือของเราให้อยู่ในตำแหน่ง ตำแหน่งที่เราต้องการได้ควบคุมเรือได้โดยเราไม่ต้องใช้พายนะครับในขณะที่เราตีเหยื่อเราสามารถใช้ขาเนี่ยเลี้ยงเรือหรือเคลื่อนเรือไปในตำแหน่ง ในจุดที่เราต้องการได้ทำให้การตกปลาเนี่ยชุดปั่นจะช่วยให้การตกปลาของเราลื่นไหลมากขึ้นนะครับไม่ต้องคอยหยุดเดี๋ยววางคันเดี๋ยวต้องหยิบพายหรือต้องคอยทอดสมอเก็บสมอตัวนี้จะช่วยให้การตกปลาเนี่ยต่อเนื่องแล้วก็ราบรื่น ขึ้นนะครับ ถัดไปนะครับตัว ระบบราง Unitrack หลายคนสำหรับน้าๆที่ ยังไม่เคยเล่นเรือคายักนะครับอาจจะไม่รู้แน่ใจว่าไอ้ตัวนี้เขามีไว้ทำอะไร ตัวรางตัวนี้เราเรียกว่าราง Unitrack นะครับใช้กับตัวนี้นะครับตัวนี้เราเรียกว่า Unitrack Unitrack เป็นอะไรก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับเป็นตัวแปลงเพื่อนำอุปกรณ์ต่างๆนะครับมาติดสมมตินะอยากจะติดตัวคัน นะครับตัวปักคัน ก็สามารถขันน็อตเข้าไปได้นะครับหรือน้าๆคนไหนเนี่ย ต้องการใช้ตัว Fish Finder นะครับอันนี้เป็นของ Lowrance นะครับก็สามารถมายึดติดบนแป้นนี้แล้วนำแป้นนี้มายึดกับรางอีกทีหนึ่งนะครับหรือบางคนเป็นนัก ถ่ายตัววิดีโอก็สามารถติดบูมนะครับติดบูมติดกล้อง GoPro หรือ Action Cam ในมุมต่างๆได้บางคนก็จะมีมุมติดด้านหน้าเพื่อถ่ายเวลาเราได้ปลาไซส์สวยๆก็โชว์นะครับบางคนก็ติดบูมแบบยาวด้านหลังนะครับด้านหลังตรงจุดรางด้านหลังเรามีด้านหลังให้ด้วย บูมก็จะยาวนะฮะกล้อง GoPro ก็จะเป็นมุมนี้ก็จะเก็บเป็นภาพมุมกว้างเห็น action ของเราตลอดเวลา ถัดมาตัวระบบ ตรงนี้ครับตรงนี้ก็คือเป็นตัวแผ่น รองยืนเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกว่า standing platform นะฮะก็จะเป็นชิ้นพลาสติกอีกแผ่นหนึ่งที่แยกออกจาก body ของตัวเรือนะครับ มันจำเป็นยังไงนะครับก็ ให้นึกถึงภาพว่าเวลาเรือเนี่ยเป็น body ที่เป็นพลาสติกแล้วไม่มีแผ่นนี้นะครับแน่นอนว่าเวลาเรายืนเนี่ยมันก็จะมีความยวบยากยวบยากตัว standing platform เนี่ยมันทำให้ มันเหมือนกับเป็นแผ่นเสริมโครงสร้างเพื่อช่วยกระจายน้ำหนักเราและรับน้ำหนักเราเนี่ยให้เวลายืนแล้วเกิดความมั่นคงเรือแบบนี้ออกแบบให้ยืนนะฮะยืนตีเหยื่อถ้าได้ปลาเราต้องตีวัดเยอะ อยู่บนในท่ายืนอยู่บนแพลตฟอร์มแบบนี้เพราะฉะนั้นตัวแพลตฟอร์มอย่างนี้ก็จะช่วยนะให้เวลาน้าๆตกปลาเนี่ยมีความมั่นใจนะฮะแล้วก็ไม่พลาดช็อตสำคัญสำคัญไป เบาะของ Big Fish ในซีรีส์นี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็น ez-rider seat นะครับตัวผ้าทำจาก ใยทอที่เป็นไนลอนนะครับพวกนี้ ทนและเหนียวนะครับระบายน้ำไม่เก็บความชื้น นะครับเพราะฉะนั้นเวลานั่งเนี่ยก็จะมีลม โปร่งระบายให้เรารู้สึกสบายนะครับแล้วก็สามารถปรับได้หลายตำแหน่ง ปรับตัวนี้เป็นสายล็อกนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะมีฟันเป็นร่อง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 นะครับเพื่อให้เราปรับเดินหน้าบางคนระยะขาความสูงยาวไม่เท่ากันเราต้องปรับระยะที่ พอดีกับช่วงขาของเราไม่งอเกินไปในระยะที่เหยียดนะฮะไม่งอเกินไปไม่ตรงเกินไปนะครับจะงออยู่นิดๆเป็นระยะที่เรากำลังสบายนะครับพอเราปรับได้ระยะแบบนั้นเราก็รูดและใส่ตัว ตัว buckle ตัวนี้เพื่อดึงแล้วก็ล็อกอยู่ในตำแหน่งนะครับแต่ส่วนว่าเมื่อเวลาเราตกปลาเราอาจจะอยากได้พื้นที่สำหรับยืนมากขึ้นเราก็ปลดคลายสายล็อกเจ้าตัวนี้ฮะแล้วก็ ถอยหลังไปในตำแหน่งที่เรามีพื้นที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้เรายืนได้สะดวกขึ้นนะครับหรืออีกลักษณะหนึ่งนะครับ ที่เจ้าเบาะตัวนี้ใช้ได้นะครับ เนี่ยครับแบบนี้ เราก็จะ ดึงเปิดเบาะขึ้นมาแบบนี้แต่อย่าลืมว่าเราต้องมีตัวอุปกรณ์สายล็อกนะครับตัวนี้จะมีสายล็อก ใช้ทั้งหมด4จุดตัวนี้2คู่แรกเราจะโยงไปข้างหลังแล้วก็ สามารถใช้ติดกับห่วงนี้นะครับ ล็อกทั้งสองข้างก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับยังมี สายล็อกตัวนี้อีก2เส้นนะครับ1แล้วก็2เก็บอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องจัดลูปให้เป็นอย่างนี้ครับตัวล็อกมันจะเหมือนตรงปลายสายเป้ สะพายหลังเรานะครับดึงลูปให้เป็นอย่างนี้ แล้วสายตัวนี้เราก็จะนำไปไว้ยึดกับตัวนี้ เมื่อเรายึดได้แบบนี้ทั้ง2จุดนะครับเวลาเราตีเหยื่อนานๆเนี่ยเราสามารถมายืนแล้วก็พิงตรงนี้ได้เพื่อลดความเมื่อยล้าของการยืนตกปลาทั้งวันนะครับหมายความว่าเราสามารถเดินแล้วเปลี่ยนตำแหน่งได้นะเรือแบบนี้ถ้าเราอยู่ในน้ำเรียบเนี่ยความมั่นคงของเขาดีพอให้เราสามารถมายืน ตกปลาได้บริเวณหัวเรือเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเรายังมี ช่องปักคันเบ็ดให้นะครับอีก2ที่นะครับบางคน ช่วงเวลาย้ายหมายในทะเลไกลๆเนี่ยเราสามารถปักคันแล้วก็ล็อกสาย safety ด้วยนะครับตัวนี้เป็นสาย safety เราล็อกกับขาลอกนะครับแล้วก็ล็อกไว้ กันคันร่วงหรือเรือมีปัญหาอะไรเราคันเราแพงๆลอกแพงๆเนี่ยเก็บไว้นะครับ เมื่อเราลอกเนี้ยหลายคนก็ใช้วิธีว่าพาย้ายหมายแล้วก็ trolling ไปเลยนะครับส่วนด้านหลังเรามีตัวเชือก bungee นะครับไปรัดของนะครับส่วนถ้ากรณีว่าเป็นของใหญ่ มันจะสามารถปลด ตัวล็อกนี้ได้นะครับปลดตัวล็อกแล้วก็ยืดเพื่อจัดทรงหรือรัด ของที่มีรูปทรงแตกต่างกันได้ก็อาจจะใส่พวกถ้าต่างประเทศก็จะมีตะกร้านะครับที่เป็นเขาเรียกว่า milk crate ลังนมนะครับหรือเป็นกระเป๋า crate bag นะครับที่เรามี นะครับหรือว่าจะมีพวก กระติกหรือของใช้หรืออะไรอื่นที่พกไปด้วยได้ ยังไม่รวมถึงไอ้ตรงบริเวณเนี้ยถ้าเรามีกล่องเหยื่อใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถยังมีพื้นที่ที่เก็บอยู่ใต้เบาะได้ด้วยนะครับ
เวลาถามว่ามีหางเสือใช่ไหมใช่ค่ะ
รวมหางเสือด้วยครับอ๋อเมื่อกี้ผมนี่อันหนึ่งก็จะมากับระบบควบคุมแบบ
รวมด้วย
8 ball นะฮะมีเลข 8 เป็นเลขนำโชค ของซีรีส์ของ 8 ball ที่ steering คือระบบที่ควบคุมหางเสือ เวลาท่าตรงจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราจะเลี้ยวหันแบบนี้
ซุปของ อ๋อโอเค
เราต้องการเลี้ยวไหนโยกไปทางนั้น ความยาวเรือตัวนี้3เมตร20 ความกว้าง 91 เซนนี้เกือบเมตรนะฮะ ความกว้างแล้วอย่าลืมนะฮะ ด้านล่างตรงขอบสองข้างเนี่ยเขาเป็นขาแบบ trimaran อยู่ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเรามีตัวการลอยตัวเนี่ยรับอยู่ที่จุดข้างนอกซ้ายและขวา เพราะฉะนั้นเมื่อยืนเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความโคลงเลยนะครับ มีคำถามค่อนข้างเยอะนะครับ มีความต้องการเรื่องการติดเครื่อง ตรงท้ายเรือตรงจุดเนี้ยเนื่องจากว่าน้ำหนักอัตราลอยตัวของเจ้า 103 ด้านท้ายเรือเนี่ยไม่ได้เผื่อไว้เยอะนะครับ ก็จะสามารถติดเรือติดเครื่องเรือไซส์เล็กๆ พวกเต็มที่ได้ไม่เกิน 2.5 แรง แต่ต้องติด motor mount นะครับ หมายถึงว่ามี transom mount ขึ้นมาที่ตรงนี้แล้วก็วางเครื่อง
ใช่
เกี่ยวกับเรือตัว
103กับ108
อย่างนี้ครับตัวเปรียบเทียบง่ายๆคล้ายๆพี่ใหญ่กับน้องนะฮะกับน้องตัว
ค่ะ
concept design และลักษณะตัวฟังก์ชันเนี่ยจะอยู่บนรูปลักษณ์และลักษณะการดีไซน์ด้วย concept การดีไซน์ที่เหมือนกันนะครับต่างแค่ขนาด ความทนทานของเรือประเภทนี้เทียบกับเรือประเภทอื่นเป็นยังไง คุณสมบัติของพลาสติกเกรดเนี้ยเกรดที่เราใช้เนี่ยเป็นเกรดสำหรับทำเรือโดยเฉพาะนะครับ character เขาจะมีความแข็งแต่มีความหยุ่นตัวนะครับแต่ตัวผิวเนี่ยอาจจะมี ทนของมีคมได้ไม่ดีมากนะครับก็อาจจะมีริ้วมีรอยได้นะครับแต่ทนฮะทนพวกนี้จะไม่มีลักษณะว่าชนของแข็งแล้วเกิดอาการแตกทันที พวกนี้จะไม่เหมือนพวกเรือไฟเบอร์กลาสนะครับแล้วก็ตัวลำเรือเนี่ยเป็นชิ้นเดียว ไม่มีรอยต่อหมายความว่ารอยที่เราเห็นตามแนวเส้นเล็กๆพวกนี้จริงๆแล้วไม่มีรอยต่อเป็นแค่แนวประกบของแม่พิมพ์ซึ่งเป็นรอยที่ผิวเท่านั้นเองนะครับทีนี้ถ้าเทียบว่าชนหินถ้าเป็นหินชายหาดที่มีเพรียงเยอะๆกรณีนี้เข้าไปถ้าชนแรงๆเรือก็จะเหมือนเราเอาที่ขูดมะพร้าวเนี่ยมาขูดจิกและขูดแรงๆก็จะมีรอยที่ทำให้เรือเสียเนื้อไปได้ ตัวเรือประเภทนี้ตัววัสดุพลาสติกเป็นเทอร์โมพลาสติกนะครับสามารถเบิกตัวไหล่ ใช้ลวดเชื่อมลนความร้อนแล้วก็เติมเนื้อได้ที่บริษัทนี้เรามีสีเช่นสีเขียวแบบนี้เราก็มีลวดสีเขียวนะฮะสีดำก็มีลวดสีดำเรือจะสีอะไรเนี่ยเรามีลวดที่เป็นเนื้อเดียวกับชนิดของพลาสติกแท้ๆนะครับซึ่งเมื่อเชื่อมไปแล้วเนี่ย มันจะผสานเป็นเนื้อเดียวกับพลาสติกเลยและตัวบริษัทเองก็มีศูนย์บริการด้วยนะครับตัวแทนจำหน่ายใหญ่ๆมีกระจายอยู่ตามแต่ละภาคนะครับแต่ละที่ก็สามารถดูแลเรื่องการซ่อมบำรุงได้ทุกอย่างเลย
ยังไงต้องขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่อยู่กันมาจนถึงจบท้ายไลฟ์นะคะ แล้วก็เราจะมีกิจกรรมสนุกๆนะคะ มาไลฟ์กันทุกเดือนเลย
ทุกเดือน
นะคะยังไงติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะคะ
ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมกันนะครับเราไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ